มาดูกล้าทุเรียน 10 บาท ไหนใครอยากได้กล้าทุเรียน 10 บาทของผมบ้างครับ เนี่ยนะครับ 10 บาท สวยไหมครับคุณผู้ชมเนี่ย10 บาทหมดเลยระยะห่างในการปลูกผมจะปลูกแบบ ชิดๆกันเลยนะครับ ประมาณ4 ช่วง 9 2 3 4แล้วก็วางต้นครับ เตรียมขุดหลุมปลูกฝนตกรินๆอากาศดีมากเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราไปปลูกทุเรียนกันครับหมอนทอง10 บาทไหนประมาณไหน สวยหรือเปล่าให้ดูนะครับ หมอนทองนะครับ10 บาท เสียบยอดพันดีนะครับมูซังคิง มูซังคิงนี่มันโตเร็วมากครับคุณผู้ชม โตเร็วมากเลย เนี่ยรากก็ทะลุถุงไปแล้วเหรอครับ นี่มูซังคิงนะครับ โตเร็วมากนี่ผมมาชำเพาะเล่นๆนะครับ อันนี้เป็น ก้านยาวนะครับก้านยาว ก้านยาวกับมูซังคิงเนี่ย โตเร็วกว่าหมอนทองอีกอันนี้ก้านยาวนะครับ สวยๆเลยก้านละ10 บาทครับผมซื้อในเน็ตมานั่นแหละครับเป็นทุเรียนที่เขา เพาะจากเมล็ดก่อนนะครับเพาะเมล็ดก่อนนะครับเป็นเมล็ดทุเรียนบ้านทุเรียนป่าอันนี้จะเป็นทุเรียนบ้านเสร็จแล้วเขาก็จะเอายอดทุเรียนพันธุ์ดีมาเสียบนะครับเป็นหมอนทองมูซังคิงก้านยาวชะนีก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับโดยผมซื้อมาก็10 บาท ตอนแรกยอดมันก็ประมาณนี้ครับนิดเดียวเอง ก็เอามาปรุงดินผสมดินปลูกเองเลย นะครับก็ตัดแต่งรากนิดนึงใส่ถุงดำนะครับถุงดำก็สูงประมาณ1 คืบแต่ก็เอาชำไว้ในโรงเรือนนี่นะครับประมาณ2 เดือนนะก็จะได้กล้าทุเรียนสวยๆแบบนี้เลยครับทุเรียนบ้านก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือเขาจะเพาะเมล็ดมาเห็นไหมครับเสร็จแล้วเขาก็จะเอายอดทุเรียนพันธุ์ดีมาเสียบตัดยอดทุเรียนบ้านออกถอนรากแบบนี้ขายให้เรานะครับก็มาชำต่อเสียเวลานิดนึงเรื่องของเรื่องก็คือที่ดินของผมเนี่ยนะครับมันเป็นที่ น้ำขังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวแต่ว่าก็อยากจะปลูกทุเรียนละครับ นู่นนะครับเป็นแปลงนาจะทดลองปลูกทุเรียนเล่นๆดูครับ นู่นนะครับที่เป็นสแลนสีดำนู่นนะเดี๋ยวพาไปดูครับผมปลูกทุเรียนไว้หลายต้นแล้วนะครับลงหมอนทองไว้ปัญหาของผมที่พบเจอนะครับ ซื้อกล้ามาเนี่ยกล้าละ60 บาท80 บาท180 บาทก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราย้ายมาปลูกลงดินเนี่ย โอกาสรอดนี่ยากมากๆครับ ยกเว้นว่าดินที่คุณลงจริงจะเป็นดินที่ดีสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมจริงๆซื้อมาเลี้ยงในเข่งก่อนพอสวยแล้วผมก็ย้ายลงปลูกในดิน เมื่อย้ายเขานะครับผมสังเกตเมื่อย้ายเขาลงดินเนี่ยเขาจะไม่รอดครับ รากไม่ค่อยเดินเลยนะฮะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาทุเรียนเนี่ยไม่ชอบการย้ายไม่ชอบการย้ายที่ถ้าย้ายเมื่อไหร่นะครับจะชะงัก จะตายเลยนะครับก็เลยทดลองไม่ย้ายนะครับ ปลูกในเข่ง ดินก็ไม่ค่อยดีครับเป็นดินเหนียวแต่ว่าสังเกต มันโตดีมากเลย นะครับต้นนี้รอดเพราะว่าผมไม่ย้ายนะฮะ ให้รากแก้วของเขาหรือว่ารากฝอยที่หลงเหลือเนี่ยแทงลงไปในดินหากินเองเลย นะครับนี่โตดีโตดีมากครับเดี๋ยวผมจะเอาหมอนทองไปปลูก แทนต้นที่มันตายไปเพราะเมื่อเช้าเดินดูมันจะมีบางต้นที่ตายไปด้วยนะครับดูรากของเขาก่อนเป็นดินที่ผสมเองนะครับ มีดินมีแกลบ มีขุยมะพร้าวกำลังดีเลยครับรากไม่ได้ขดไม่ได้ม้วนไม่ได้งอรอบถุงกำลังดีนะครับถ้าเราแกะออกมาแล้วเจอรากขด นะครับเต็มถุงเต็มตุ้มเลย แบบนั้นกว่าที่เขาจะฟื้น ก็ใช้เวลานะครับโอกาสรอดนะยากมากเท่าที่ผมได้ทดลองมานะครับเอาเชือกออกได้เชือกที่เขาผูกมาไปดูทุเรียนที่ผมลงไว้เมื่อเดือนก่อนกันครับ ก่อนที่ฝนจะเข้ามา เดินระบบน้ำมาเรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมแตกยอดดี ไม่ตายนะครับลำต้น อวบใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย รอดนะครับแบบนี้ผมถือว่ารอดก็จะปลูกต้นกล้วยไว้แซมเสมอนะครับเอาไว้เป็นไม้พี่เลี้ยงให้เขานุ่นก็โอเคแตกยอดใหม่ก็ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเลี้ยงใบใหม่เขา นี่ก็สวยมีใครปลูกทุเรียนในแปลงนาเหมือนผมบ้างครับเป็นอย่างไรบ้างครับ รอดไหม หรือว่าต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันครับวันนี้กำลังแตกยอดดีเลยพางด้านนี้เพราะว่าแสงมันจะกระทบด้านนี้เยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดด้านนู้นนะครับก็เปิดโล่งแค่ด้านนี้เอาไว้ใส่ปุ๋ยเอาไว้ดูแลเท่านั้นเองครับผมปลูกสัก20ต้นเนี่ยขอรอดสักต้น2ต้นผมก็ภูมิใจแล้วครับ มีต้นนี้นะครับที่ไม่รอด มีต้นเดียวที่ไม่รอดนะครับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ลำต้นก็เขียวอยู่ เขียวอยู่เขียวอยู่หรือว่าจะเป็น เพลี้ยลงหรือเปล่าเป็นเชื้อราด้วยไม่เป็นไรครับ กล้าทุเรียนผมมีเยอะ ปลูกไว้ด้านนอก ปลูกหน้าฝนนี่แหละครับดีครับแมลงไม่ค่อยมารบกวนด้วยก็อาจจะดูแลเรื่องของพวกเชื้อราทางใบเพิ่มเท่านั้นเองครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ระบบน้ำด้วยนะครับก็ให้ฝนเลี้ยง ให้เทวดาเลี้ยงไปในช่วงหน้าฝนเอาตะไคร้ออก แล้วก็จะเอาทุเรียนปลูกแทนเลย ปลูกแซมๆกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ น้ำไม่ขังนี่โอเคเลยนะครับเนี่ยครับ10 บาทคุ้มๆเลย คุณผู้ชมก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูนะครับ ซื้อเป็นแบบถอนราก10 บาทมาแล้วก็เขาจะเสียบยอดมาให้ ตอนแรกยอดแค่ประมาณคืบหนึ่งแล้วครับตอนนี้สูงมากเลยยอด นะครับเป็นเมตรละมากนะครับ นะฮะวิธีนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนใจเย็นนะครับ แล้วก็อยากลองผิดลองถูกเราไม่ต้องไปซื้อก้าทุเรียนที่มันแพงๆเป็น100 200 300นะครับตายไม่เป็นไรนะครับเราเอามาเรียนรู้ ถ้ามันรอด สักต้น2ต้นก็คุ้มแล้วสำหรับผมนะครับได้เรียนรู้ก็พอ หรือถ้าใครอยากจะทำกิ่งพันธุ์ทุเรียนขายที่บ้านแบบชิวๆสบายๆนะครับซื้อมา10 บาทสมมติเราได้ต้นขนาดนี้นะครับขายสัก80 บาทก็ได้นะครับกำไรหลายเท่าตัวเลยปรุงดินดีแล้วเลี้ยงในถุงแบบเนี้ยใบสวยมากเลยครับทำเกษตรก็ให้เริ่มจากจุดที่ ต้นทุนน้อยนะครับแล้วก็เกิดความสนุกความชอบแล้วเดี๋ยวพอเก่งแล้วก็ค่อย ต่อยอดไปในสเกลที่มันกว้างมันใหญ่ขึ้นก็มีหลายคนถามผมนะครับว่าผมจบเกษตรมาหรือเปล่าทำไมถึงมาทำไร่ทำสวนนะฮะผมจบบริหารธุรกิจนะครับ เป็นสาย IT เลยสายโปรแกรมเมอร์นะครับแต่ว่าใจเนี่ยมันรักในการเกษตรก็เลยหันเหมาทางนี้โดยตรงไปเลยครับทฤษฎีที่เอามาทดลองปลูกทุเรียนในวันนี้นะครับไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายเลยครับแค่ผมสังเกตว่าเอาทุเรียนใส่ถุงดำแล้วมาตั้งไว้เฉยๆเนี่ยมันโตดีมากเลย แล้วรากเขาเนี่ยพยายามที่จะแทงออกทางด้านล่างนะครับผมก็เลยจะตัดแค่ ก้นถุงออก ค่อยๆตัดไปอย่าให้กระทบรากเยอะมากครับปลูกลงหลุมเลยครับไม่ต้องเอาถุงดำออกนะครับบนร่องก็จะยกสูงนิดนึงครับประมาณสักคืบนึงเลยนะครับเป็นร่องเก่า ฝังลงไปเลยและเป็นร่องน้ำครับ ระยะห่างในการปลูกผมจะปลูกแบบ ชิดๆกันเลยนะครับ ประมาณ4 ชั่วก้าว 2 3 4แล้วก็วางต้นครับ เตรียมขุดหลุมปลูกเพราะว่าก้าเรามีเยอะแล้วก็ถูก ครับเราจะปลูกแบบไหนก็ได้ ก็เผื่อตายเผื่อรอดนะครับก็เผื่อไปเดี๋ยวจะให้พุ่มตะไคร้เนี่ยบังแสงให้เขาด้วยนี่เหมาะเลยครับเป็นการให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ สวยงามอย่างลงตัวเลยไม่ต้องเอาถุงดำออกนะครับ เอาวางลงไปเลย มีไส้เดือนด้วยนะครับ พื้นที่เกษตรกรรมปลอดสารสุดๆการปลูกทั้งถุงดำแบบนี้มันก็มีข้อดีครับ ดินจะได้ไม่แตกตุ้มดินจะได้ไม่แตกรากก็ถูกกระทบน้อยที่สุดเราก็หวังให้รากของเขานั้นลงไปอย่างลงไปด้านล่าง ไปหากินด้านล่างเลย แล้วนานๆเข้านะครับถุงดำก็จะผุเปื่อยไปเองครับประมาณนี้ก็ได้นะครับนี่ครับเชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว ลำต้นโตขึ้นไหม โตขึ้น สวยงามครับวันนี้ชวนพามาดูสวนนะครับเดินเล่นในสวน สบายๆนะครับส่วนนี้ก็เป็นผักสวนครัวมีพริก มีถั่วฝักยาวนี่เป็นบรรยากาศ ที่สวนผมนะครับนี่ก็เป็นโรงเลี้ยงแหนแดงนะครับ ก็จะมีฝรั่งบ้างนะครับปลูกแซมกันไป ในวงบ่อนี้ก็จะลงเป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับหรือว่าลูกฟิก ก็กำลังสวยแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ลงไว้เยอะแล้วครับปีนี้ต้นทุเรียน เอามาปลูกไว้ใกล้ๆกับต้นกล้วยด้วยนะครับ มันจะดีมากเลยครับให้ต้นกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยง เขาจะแข็งแรงมากเลยอันนี้ได้ต้นพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้มันมามันจะมีรสชาติที่มันนะครับเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ทานดิบมีรสชาติที่มันพริกก็สวยเลยครับพริกก็กินไม่ทันหรอกครับปลูกไว้ฟิกหลากหลายสายพันธุ์นะครับนี่ลงไปเมื่อ7วันก่อน ก็มีแมลงกินใบบ้างแต่ว่าการแตกใบใหม่แตกใบอ่อนก็ถือว่าดีนะครับเป็นดงผักกูดนะครับปลูกผักกูดไว้ทานนะครับอันนี้เป็นต้นพลับช็อกโกแลต ยังไม่เคยทานผลหรอกครับแต่เห็นเขา ทานกันในเน็ตนะครับ แล้วมันอร่อยเขาบอกว่ามันอร่อยก็ซื้อมาปลูก2ต้นครับกำลังโตดีเลยอันนี้เป็นต้นหมากเม่าหลวง ตอนเด็กๆอยู่อีสานเนี่ยชอบกินหมากเม่านะครับแต่นี่เป็นหมากเม่าพันหลวงพวงใหญ่ ลูกโตนะครับ ก็ปลูกไว้แซมๆกันผสมผสานกันไปปลูกไว้2ต้น นะครับเราก็จะได้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้าเขาโตอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพวงติดผลดี ครับนี่ต้นยังเล็กๆอยู่แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ติดดอกให้ก็ร่วงหล่นลงไปครับ สะเดามันทวายนะครับปลูกไว้2ต้นครับละมุดก็ปลูกไว้หลายต้นเลยผักชีฝรั่งก็สวยนะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆใบเตยเลยให้ใบเตยเนี่ยพรางแสงให้เขาเขาก็จะได้ใบเขียวใบยาวมะเดื่อกำลังติดลูกครับเพกาต้นเตี้ย ปลูกที่ทุ่งนานี่สวยเลยครับมีเซียนเทาะ ปลูกไว้2ต้นครับปลาดุกเลี้ยงไว้นิดหน่อยครับเอาไว้ทานในครัวเรือนหลักๆก็ยังจะให้เป็นหัวอาหารนะครับเสริมด้วยพวกแหนแดงแหนแดงเนี่ยทิ้งลงไปเขากินเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็หนอน BSF นะครับหรือว่าหนอนแมลงวันลายนะก็จะมาให้เขาด้วย เศษเนื้อเศษผักเศษปลาเขากินหมดเลยครับ หัวอาหารแล้วก็จะให้แค่นิดเดียว ไปซื้อที่ตลาด มันเหม็นมันคาวกินไม่อร่อยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลี้ยง เองนะครับ รสชาติมันจะดีมากเลยรสชาติอร่อยมากเลยฝรั่งไส้แดง ปลูกที่ทุ่งนาเนี่ยสวยเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยเขาหากินเก่งหากินเอง โน้มต้นเขาอันนี้ต้นเขาล้มแล้วนะครับค้ำไว้นิดหน่อย ต้นยิ่งล้มยิ่งแข็งแรงนะครับยิ่งแตกดีแตกกิ่งก้านดีต้องห่อช่วยเขานิดนึงครับ กันพวกแมลงวันลาย มาไข่ใส่ก็กลายเป็นหนอนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้กินผลต้องห่อไว้บ้างครับช่วงนี้ก็จะลงเป็นมะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูกฟิกเยอะครับ หลายต้นหลายบ่อเลยปีนี้ไผ่ที่ผมลงก็จะเป็นไผ่สร้างไผ่นะครับหรือว่าไผ่เลี้ยงลำเขาจะค่อนข้างตันแล้วก็แข็ง ก็เอาไว้ทำ ด้ามจอบด้ามเสียม ทำด้ามมีด แล้วก็เอาไว้ทำค้างผักในสวนนะครับ นี่ก็หน้าฝนก็จะแตกกอ แตกหน่อขึ้นมาเยอะเลย อันนี้ก็สามารถเอาหน่อไม้ไปทานได้อร่อยมากๆเลยครับมันหวานกรอบ ปลูกไว้อยู่4กอนะครับพอได้ใช้ลำใบเตยก็เยอะมากครับชอบแบบน้ำขลุกขลิก ครับมีน้ำขังนิดๆเนี่ยเขาชอบเลยดูทุเรียนต้นนี้หน่อย ว้าว ต้นนี้อย่างสวยเลยครับ ตรงนี้มันเป็นดินที่ ผสมไปด้วยปุ๋ยหมักนะครับตรงนี้ผมหมักปุ๋ย ก็คือกองปุ๋ยหมักไว้ตรงนี้แล้วผมก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ลองเอาทุเรียนมาลงดู สวยใบเขียวเข้มแข็งแรงครับต้นนี้ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหมักปุ๋ย นะครับในนั้นก็ร้อนมากๆเลยมาดู หมากเตี้ย หมากเตี้ยหมากเตี้ยนะครับอันนี้ประมาณระดับเอวนะครับจะติดลูกละ เป็นหมากพันเตี้ยนะครับ นี่ครับแต่ว่ายังไงก็ต้องสูงขึ้นอยู่ดีครับปลูกไว้แค่ประดับสวนนะครับ ถ้าใครเคี้ยวหมากก็มาขอได้นะครับกินนี้แบ่งให้เลยถ้าใครจะเริ่มปลูกถั่วฝักยาวนะครับผมแนะนำให้ปลูกหน้าฝนนะ พวกเพลี้ยแมลงเนี่ยจะไม่ค่อยมากวนเลยครับ ใบเขาจะสวยเลย ดีกว่าไปทดลองปลูกหน้าแล้ง ปลูกหน้าแล้งหน้าที่มันแห้งๆอากาศร้อนๆ อันนั้นก็ปลูกได้ครับแต่ก็ต้องเจอกับพวกโรคและแมลงเยอะไปหน่อยอันนี้เป็นต้นเอบิวนะครับ ใครที่จำผมรีวิว ลูกเอบิวได้ นี่ได้จากสวนขวัญพันไม้นะครับ ได้ต้นกล้ามาตอนนี้ก็โตสูง พอจะเท่ากับ สูงเท่ากับตัวผมเลยนะครับกำลังติดดอกเลยครับเดี๋ยวถ้าติดดอกถ้าติดผลก็จะลองไว้ผลดูก่อน สักผลหนึ่งต้นสวยสูงใหญ่มากเลยครับ ลูกเขาก็จะเป็น ทรงหยดน้ำแบบนี้ เดี๋ยวรอชิมผลครับ ได้ต้นกล้าพันธุ์ดีมาครับโซนเพาะชำ เอาไว้ชำต้นกล้าเล็กๆนะครับก่อนที่จะเอาไปปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ที่หยอดเมล็ดไปเห็นไหมครับกำลังแทงต้นขึ้นมาเลย หน่อไม้ฝรั่งถั่วลันเตา ต้นหอมนะครับอันนั้นเป็นต้นหอมกินหัวนะครับเป็นเส้นขึ้นมานี่ก็หน่อไม้ฝรั่งครับโอเคครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาชมสวน เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้าเรามาเดินเที่ยวกันอีกแบบนี้นะครับ ก็จะเสริมไปด้วยแฝงไปด้วยสาระด้านการเพาะปลูก นะครับเสริมเข้าไปในการพูดคุยการเดินชมสวนของเรานะครับ ก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ